เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThaiDBA กันอีกแล้วนะครับ เอาละครับ ถัดจากคำสั่ง limit นะครับ ผมจะเสริมให้ทุกคนอีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่ง in นะครับ คำสั่ง in in หรือว่าแปลว่าในนะครับ in n i อ่า เป็นคำสั่ง เอส คิว แอล อีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ซึ่งผมจะลองให้ทุกคนดูนะครับ where cname แล้วกัน cname in ใส่วงเล็บไป เราต้องการแค่อาชาอาชาโอชาโอเค ปิด เราต้องใส่ single quote เวลาเป็น string นะครับอาชา and อ่ะสองคนนี้ทุกคนคงจำได้นะครับว่า เอส คิว แอล นี้รองรับแค่ single quote นะครับ ใส่ double quote มาแดงกันแน่ ๆ เลยนะครับ แดงจริง ๆ นะ อ่า เราจะลอง select ดูนะครับ อ่า ก็จะออกมา สอง คนนี้ที่เราใส่ condition ไว้นะครับ ซึ่งมันจะอ่านได้ว่าเลือกทั้งหมดจาก table นี้ where โดยที่ cname in สอง ตัวนี้ อ่า cname ที่มีชื่ออันนี้กับอันนี้ ต้องบอกว่าที่มีชื่อคนนี้กับคนนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สอง คนนี้เท่านั้น อ่ะ แล้วอย่างในกรณีที่มีคนหรือว่าชื่อซ้ำๆเยอะๆนะครับ ถ้าชื่อซ้ำๆเยอะต้องไป ออเดอร์สั่งเลยนะครับ เอาละ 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 select อ่า ต้องดูก่อนว่าใครซ้ำเยอะ อ่า ก็สองคนนี้เช่นกันนะครับอืม อ่า เรามาลองกันดีกว่า W where C P name R อืม อ่า โอเคครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วย ตรงนี้เป็น p name นะครับ มันควรจะเป็นชื่อ product นะครับ ซึ่ง อ่า ทุกคนยังไม่ลองใช้อัปเดตใช่ไหมฮะ นั้นการบ้านขอให้ทุกคนลองไปใช้อัปเดตเป็นเปลี่ยนเป็นชื่อ product เลยนะฮะ อันนี้คือชื่อคนนะครับ แต่ว่าเราก็มาลอง select ชื่อคนกันเถอะว่ามัน ถ้ามีซ้ำกันหลายๆคน จะออกยังไงนะครับ pname in สองตัวนี้ อาชากับ อาคิระ ปึ๊บ อ๋อ ไม่ได้ใส่ single quote โอเคครับ ก็จะออกมาหมดเลยครับที่มีชื่อ ในนี้ เห็นไหมครับทุกคน ถ้ามันเยอะไปเราก็ limit มันไว้สักห้า อ่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่คือคือคำสั่ง in ครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ทุกคนคงได้เรียนรู้ทั้งสองคำสั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง limit หรือคำสั่ง in นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ThaiDBA เพื่อที่เราจะมาพบกันใหม่ พร้อมกับเก็บความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับภาษา เอส คิว แอล นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ